แ8เคล็ดลับกินไข่อย่างไรให้ดีต่อสุขภาพไข่ไข่ไข่อาหารที่คนทำรับประทานกันเยอะมากแล้วกินอย่างไรล่ะให้ดีต่อสุขภาพหลังจากดูคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบแต่ก่อนที่จะมาฟังคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง y t u t u healthy fish เพจ healthy fish ป่าที่ป่าเพจคุณครูพี่ปา่า y o u t u b e อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ป้าจะส่งให้ทุกวันเรามาฟังกันเลยไข่ เป็นอาหารที่อุดมด้วยคุณค่าทางโปรตีนสูงโดยไข่หนึ่งฟองประกอบไปด้วยโปรตีนที่มีคุณค่าสูงถึง7กรัมซึ่งเกิดเป็นร้อยละสิบของปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันไขมัน5กรัมและไขมันอิ่มตัวกรัมในขณะที่พลังงานแคลอรี่ประมาณ75แคลอรี่หรือเราวๆร้อยละสี่ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันและยังมีสารอาหารมากคุณค่าอีกหลายชนิดเช่นธาตุเหล็ก วิตามินบีโอเมก้าสแร่ธาตุต่างๆหรือกระทั่งกรดโฟเลตซึ่งเป็นสารสำคัญที่คุณแม่ตั้องคัครควรได้รับนอกจากนี้ไข่ยังมีประโยชน์ทเทียบเทยบกับน,นมเลยนะพี่ปราจะบอกให้โดยกล่าวกันว่าไข่ยังมีคุณค่าทางอาหารสำคัญสำหรับป้องกันโรคต่างๆเช่นสารลูทีนซีเซนทีนซึ่งเป็นสารที่คาดว่าจะช่วยลดโรคเสี่ยงตอบอประสาทตาเสื่อม โรคที่สามารถนำไปสู่ภาะวะตาบอดได้ในผู้สูงอายุร่วมถึงสารโคลีนที่อาจมีประโยชน์ในการเพิ่มพัฒนาการสมองและความทรงจำด้วยข้อดีประการหนึ่งของการรับประทานไข่คือความอิ่มท้องไข่หนึ่งฟองขนมปังธัญพืชหนึ่งแผ่นและส้มผลเล็กๆสักหนึ่งผลโอ้โหเป็นอาหารเช้าแกลอรี่ต่ำที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มถึงเมื่อกลางวันพีปลาถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ซึ่งควรรับประทานอาหารอนุดมด้วยคุณค่าทางสารอาหารและทำให้อิ่มท้องได้จนถึงมื้อถัดไปไม่ต้องรับประทานจุกจิกระหว่างมือ้อคราวนี้คำถามที่หลายคนชอบถามคือกินไข่ทุกวันมันอันตรายไหมพีม่ปะมีคําตอบมาฟังกันเลยแม้ไข่จะประกอบด้วยสารอาหารทรงคุณค่าเพียงใดแต่ข้อหนึ่งที่ทําให้หลายคนไม่อาจรับประทานไข่ได้อย่างสบายใจก็เพราะไข่มีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้าง,ง,ง,งสูงโดยไข่ฟองใหญ่ อาจประกอบด้วยคอเลสเตอรอลสูงถึง213มิลลิกรัมหรือเทียบเท่า2ใน3ของขีดจำกัดปริมาณคอเลสเตอรอลที่แนะนำให้รับประทานในแต่ละวันด้วยความกลัวที่ว่าคอเลสเตอรอลที่สูงจะเป็นอันตรายต่อร่างกายหลายคนเลือกรับประทานเฉพาะไข่ขาวที่ไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะว่าไข่แดงนั้นคือส่วนที่อุดมด้วยคุณค่าทางอาหารสูงการไม่รับประทานไข่แดงจึงเท่ากับพลาดสารอาหารดีๆอันมีประโยชน์ไป รวมถึงช่วงหลังที่มีการแนะนําว่ากินไข่ทุกวันมีประโยชน์มากกว่าโทษทำให้เริ่มเกิดการสับสนว่าควรรับประทานมากน้อยแค่ไหนจึงจะปลอดภัยและไข่มีประโยชน์หรือโทษต,ต่อร่างกายกันแน่ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนมีการศึกษา,ษา,ษาที่พบว่าชายที่บริโภคไข่ไก่มากกว่าสัปดาห์ละหกฟองมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าผู้ที่รับประทานไข่น้อยกว่า โดยงานวิจัยดังกล่าวก็มีการศึกษาในวิชายจำนวน21,300คนที่มีอายุเฉลี่ย54ปีเป็นเวลานาน20ปีซึ่งในทุกๆปีจะให้ผู้เข้าร่วมทดลองจะบันทึกการบริโภคไข่การทำกิจกรรมออกกำลังกายต่างๆพฤติกรรมการสุบรี่เดิมแอลกอฮอล์ or, การบริโภคผักผลไม้และธัญพืชในตอนเช้ารวมถึงการปปิดเป็นร่เบาหวานภาวะความดันโลหิตและการใช้ยาแอสเินในแต่ละนาย ท้งนี้จะไม่มีการให้ผู้เข้าร่วมเปลี่ยนแปลงการรับประทานแต่อย่างใดซึ่งผู้เข้าร่วมทดลองส่วนใหญ่รายงานว่าได้รับประทานไข่สัปดาห์ละหนึ่งฟอง่วนกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีน้ำหนักมากเกินหรือผู้ที่ออกกำลังกายน้อยสุบุรีมีคอเลสเตอรอลสูงและมีประวัติป่วยเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงมาก่อนมีแนวโน้มการรับประทานไข่ปริมาณที่มากกว่าที่ปรอยากจะบอกเลยว่าการรับประทานไข่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเราต้องรู้ว่าเราจะกินไข่อย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์และก็ไข่นั้นดีต่อสุขภาพถึงตอนนี้เรามาดูเลย 8เคล็ดลับการรับประทานไข่ที่จะดีต่อแต่และโรคก็เราจะทําอย่างไรประโยชน์ของไข่ต่อสุขภาพนอกจากอันตรายจากการรับประทานไข่ที่กลายเป็นเพียงความเข้าใจผิดอดีตไปแล้วยังมีการกล่าวถึงคุณประโยชน์ทางสุขภาพของไข่ต่อการรักษาหรือป้องกันโรคต่างๆในปัจจุบันข้อมูลการศึกษายังมีอยู่น้อยมากส่วนใหญ่คุมเครือและยังระบุไม่ชัดเจนเรามาดูกันเลยข้อที่1โรคหลอดเลือดสมองที่มาของคุณประโยชน์ของไข่ในข้อนี้ อาจจะมาจะมีการผลการวิจัยว่าระหว่างการรับประทานไข่กับความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจโดยพบว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่รับประทานไข่น้อยกว่า2ฟองต่อสัปดาห์กลุ่มที่รับประทานไขประมาณวันละ1ฟองมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลงไป12%ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยและไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติอาจเป็นเพียงค่าความคลาดเคลื่อนของการทดลองเท่านั้น นอกจากนี้การศึกษาดังกล่าวก็ไม่อาจยืนยันหรือที่บายได้ว่าความสิ่งต่าโรคที่ลดลงนั้นเกิดจากความสัมพันธ์กับไข่แต่ก็ยังต้องเป็นการศึกษาที่เราศึกษาต่อเนื่องกันไปข้อที่สเสริมสร้างพัฒนาการสมองเนื่องจากในไข่มีสารโคลีนที่เมื่อไปรวมกับกรดไขมันฟอสโฟลิกจะเกิดเป็นสารเลซิทินซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมอง จึงเชื่อกันว่าไข่อาจช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองได้โดยเฉพาะในเด็กเล็กนอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่แนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์และรับประทานอาหารที่อุดมด้วยสารโคลีนเพื่อเพิ่มการพัฒนาด้านความทรงจำและการเจริญเติบโตของสมองทารกซึ่งอาหารที่อุดมด้วยสารชนิดนี้สูงที่คุณแม่สามารถเลือกรับประทานได้ก็มีตับวัวแล้วก็มีตับไก่และก็ไข่ไก่ต่อมา สามเกี่ยวกับโรคต้อกระจกภาวะซ็กซอนของรคอต้อกระจกอาจนงไปสู่ภาวะอาการตาบอดได้ในผู้สูงอายุซึ่งเป็นสาเหตุที่พบมากที่สุดข,ของภาวะตาบอดแต่การรับประทานไข่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงนี้ได้หรือไม่เป็นการเชื่อมโยงคุณสมบัติของสารอาหารชนิดหนึ่งที่พบในไข่คือลูทีนซึ่งคาดว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อจอประสาทตา และก็ยับยั้งการเกิดโรคต้อกระจกซึ่งมีการศึกษาวิจัยบางส่วนพบว่าลูทีนมีส่วนช่วยลดโอกาสเสี่ยงเป็นต้อก,กระจกละโรคเกี่ยวกับตาชนิดอื่นๆได้ข้อที่4จอประสาทต,ตาเสื่อมอีกหนึ่งโรคไหลแรงเกี่ยวกับดวงตาทําให้ผู้ป่วยตาบอดได้เช่นเดียวกับโรคต้อกระจกคุณสมบัติของไข่ที่อุดมไปด้วยสารแคโรทีนอยด์คาดว่าจะมีประโยชน์ต่อการช่วยป้องกันเนื้อเยื่อจอประสาทต,ตาและ ที่สำคัญสารนี้พบได้สูงในไข่แดงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ 5. ประโยชน์เรื่องการลดน้ำหนักการรับประทานไข่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารอาจช่วยให้อิ่มยาวนานขึ้นและรับประทานได้น้อยลงเนื่องจากไข่ประกอบด้วยไข่มันและโปรตีนที่สามารถเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้และพบว่าในช่วงระหว่างมื้อกลางวันกลุ่มที่รับประทานมื้อเช้าเป็นไข่รู้สึกอิ่มมากกว่า และรับประทานอาหารมื้อกลางวันน้อยกว่าอีกกลุ่มอย่างมีนัยสําคัญที่ดี 6. เพิ่มความแข็งแรงและขนาดของกล้ามเนื้อไข่เป็นหนึ่งในเมนูที่มีโปรโตีนสูงแต่เรียกว่าราคาประหยะัดผู้ที่ต้องการมีกล้ามเนื้อทั้งหลายต่างเรื่กรับประทานประเชื่อว่าช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีสาหรับการศึกษาถึงประสิทธิภาพของไข่ในด้านนี้ก็มีการทดลงผลลัพธ์พบว่าการออกกำลังกายควบคู่กับการรับประทานโปรโตีนจากไข่ขาวหรือคาร์โบเด น่าจะมีส่วนช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อที่ปราศจากไขมันและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนได้7เบาหวานมีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2ด้วยการสับเปลี่ยนการรับประทานอาหารเป็น2ช่วงโดยระยะ12สัปดาห์แรกการรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยไข่วันละสองฟงองส่วนีกสบสสัปดาห์ไม่รับประทานไข่เมื่อเทียบกันใน2ระยะพบว่าการรับประทานไข่ทุกวันในช่วงระยะเวลาดังกล่าวไม่ได้ช่วยลดระดับน้ําตาลในเลือดของผู้ป่วย ดังนั้นจึงบอกได้เลยว่าการรับประทานไข่เราต้องดูจึงยังสรุปไม่ได้แน่นอนแต่ไข่ก็ยังมีประโยชน์อยู่แต่บำรุงผมผลิตภัณฑ์บำรุงผมหลายชนิดมีโปรตีนไข่แดงเป็นส่วนผสมโดยเชื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสารอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพผมนอกจากนี้ยังมีหลากหลายสูตรบักผมด้วยไข่ที่บอกต่อกันอย่างแพร่หลาย ถึงสรรพคุณช่วยแก้ปัญหาผมสารพัดทั้งผมแห้งเสียผมบันผมแตกปลายไม่มีน้ำหนักและอื่นๆอีกมากและแม้เคล็ดลับเหล่านี้ไม่ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดแต่ก็นำไปใช้ทดลองกันว่ามีประโยชน์คราวนี้เรามาดูเลยว่าเคล็ดลับรับประทานไข่อย่างไรให้ปลอดภัยและสุขภาพดีเนื่องจากไข่เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงผู้ที่มีปัญหาระดับคอเลสเตอรอลสูง ที่คนควบคุมอาหารจึงควรจํากัดการรับประทานและทําตามคาแนะนําของแพทย์นอกจากนี้ผู้ที่ยไม่เคยตรวจไขมันในเลือดก็ควรมีการตรวจวัดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่นตัวเพื่อที่จะระมัดระวังและควบคุมพฤติกรรมการรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสมที่ปลาถ,ถึงได้บอกเลยนะคะการที่เราเข้าใจในอาหารที่เรารับประทาน จะทําให้เราสามารถเลือกรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้องถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ลทีฟิชเป็นก้อนกำลังใจพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูเบอร์เพจเฮลทีฟิชบายพี่ปราแล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผูส้ส่งโยคคุณภาพผูพ้ส่งไวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรา เชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปรานะคะ